สวัสดีครับ ผม NA DOL VATANATHAM ครับ ขับรุ่น Super Eco เบอร์ 23 ครับ ทีม VR Pro Garage Racing Team ครับ เริ่มต้นจากการขับรถ One Make ในปี 2020 ได้แข่งรายการ One Make ทั้งหมด 5 สนาม มีรายการ Endurance แต่ได้มาดู TSS จริงๆ น่าจะปี 2016 จำได้ปีนั้นมี Carrera Cup Asia มาแข่งด้วยครับ แล้วก็ชื่นชอบรถแข่งมาตลอด 2020 ผมได้แข่ง One Make ไปแล้วจบอันดับที่ 6 แต่เนื่องจากต้องไปเรียนเมืองนอก 2021 เลยไม่ได้แข่ง แต่มันมี TSS สนามหนึ่งที่กลับมาแข่งทันพอดีเลยไปหารถขับ ลงขับทีม YK รุ่น Super Compact ครับ ใช้รถ Honda CRZ ครับ สนามนั้นก็วิ่งแค่weekend เดียวสนาม 2 สนามสุดท้ายของฤดูกาล จบที่ 3 กับที่ 5 ครับ ผมว่าผมโชคดีผมได้ขับรถเยอะผมเลยปรับตัวได้เร็ว แล้วก็คนรอบตัวคอยแนะนำหลายคนมากครับเลย ขับได้ ปีนี้จริงๆ ตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจจะแข่งรายการ TSS แต่ว่าพอไปย้อนดูrace ในอดีตก็เห็น Super Eco รถใกล้ชิดดีการแข่งขันค่อนข้างจะใกล้ชิดกันครับ ก็เลยอยากขับมากก็เลยไปหารถเช่า บางแสนจริงๆผมชอบมากครับ เพิ่งเคยขับบางแสนครั้งแรกปีนี้ใน Eco จบ race แรกที่ 1 race ที่ 2 นำอยู่มาทั้ง race จนถึงรอบสุดท้ายมีปัญหาเครื่องนิดนึง ก็เลยตกไปหลายอันดับ แต่ในที่สุดก็ยังจบที่ 2 overall และที่ 1 ในรุ่นอยู่ครับ ก็ถือว่าชอบมากและสนามบางแสนเป็นสนามที่ผมว่าขับสนุกที่สุดเลย และเทคนิคมีหลายอย่างที่ เราต้องปรับตัวไปเรื่อยๆครับ สนามที่ผ่านมาผมจบที่ 1 กับที่ 2 คะแนนเก็บก็เลยห่างจากบางแสนเท่าเดิมครับ ก็ยังไม่ถึงกับสบาย แต่ก็ยังนำอยู่ น่าจะสูสีกับเฮเดนครับ เฮเดนใกล้สุด แต่เฮเดนขับเรียบร้อย ดุเดือด แต่ว่าไม่โดนกันเคารพกันและให้พื้นที่กันและกันพอสมควรครับทำให้แข่งสนุกแบบนี้ จริงๆผมชอบ Alex Albon นะครับได้เจอเขาตั้งแต่ก่อนเข้า F1 แล้วก็เห็นตอนเขาไปจาก Formula 2 ไป Formula 1 เหมือนเป็น inspiration ดีที่เป็นคนไทยที่ไปไกลไกลที่สุดนะตอนนี้ ปีหน้ายังอยากขับรถเล็กอยู่ครับ รู้สึกว่าการแข่งขันมันดุเดือดกว่ารุ่นใหญ่ แล้วมันตรงไปตรงมาไม่ได้ต้องมี strategy เยอะไม่ต้องดูเรื่องยางเรื่องอะไรที่มันเท่ากับรุ่นที่ต้องขับ 2 คนนะครับ Ultimate Goal น่าจะเป็น GT3 ครับ แต่ว่าจริงๆผมไม่รีบขึ้นเพราะเดี๋ยวกลัวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวเบื่อเร็ว เดี๋ยวไม่มีที่ไป อยากให้เป็นรางวัลตัวเองมากกว่า
โอ้
เอาเว้ยเอาเว้ยมาแล้วมาแล้ว 81
ย ล็อกครับ โอ้ณดลรู้ทันครับ โยกออกไป Racing Line โอ้โหเก๋าจริงนะดล
ครับ
เฮเดนจ่อเข้าไป
ไม่ได้ครับยังไงก็ไม่ได้
ไม่เอาครับ โอ้โห
ตอนนี้เป็นกระเบื้องตาเพชรครับ เป็นของที่บ้าน แล้วก็มีเอวิสบริษัทรถเช่าเอวิสมองว่าสำคัญครับ เพราะว่าสปอนเซอร์เขาสนับสนุนเรามาแข่ง เราก็ต้องคิดว่าเราตอบแทนอะไรเขาไปได้บ้าง ซึ่งบางทีเขาไม่ได้มองว่าเราต้องเร็วอย่างเดียว ต้องที่หนึ่งอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถโปรโมทอะไรให้เขาได้บ้าง ฝากเชียร์ณดล VATANATHAM นะครับ เบอร์ 23 รุ่น Super Eco ทีม VR Pro Garage Racing Team ครับ